สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดใหม่ทรายมูลนะฮะ วัดนี้ก็ดังเรื่องยันศิวลีนะครับ แล้วก็ นะมีสถานที่ต่างๆให้ กราบไหว้นะ จะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆจุดแรกที่เราเดินมานะครับ ก็คือหน้า ทางเข้าวัดนะฮะก็จะพบกับหลวงพ่อดำนะหลวงปู่ดำนะครับขอโทษ หลวงปู่ดำเนี่ยท่านเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะฮะในอดีตเนี่ยหลวงพ่อท่านสร้างวัด แล้วท่านก็นะให้ชาวบ้านนะมาช่วยนะครับ ก็คือมีการเผาป่าแล้วผลปรากฏว่า มีที่อยู่ที่หนึ่งคือไม่ไหม้ไฟ แล้วก็เป็นศาลนะครับที่เขียนว่าศาลหลวงปู่ดำ นะครับ ท่านก็หลวงพ่อท่านก็เลยสร้างศาลให้ตรงนี้นะครับ ก็นะครับเรื่องเลขนะครับเรื่อง โชคลาภนะครับ ก็มาขอที่หลวงปู่ดำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่อื่นกันต่อครับ ตะเคียนอะไรเนี่ยศาลา ชูขวัญ ขุดจากไหนอ่ะ
อันนี้ครับขุดมาจาก น้ำวังหิน อยู่ลึกมากเลย
ใช่บ่อไอ้นี้ป่ะ
บ่อของเสียนพดล
ใช่บ่อน้ำทิพย์ที่ว่าตอนนั้นมีพญานาคไหม
ไม่แน่ใจ
นะโอ้แต่ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่ต้นใหญ่มีใหญ่กว่านี้อีกนะ
ค นมาขอพรเพียบ สร้างปีไหนนะรอยพุทธบาท
512อะไร1414
2514สร้างที่วัด
มักกะสัน
มักกะสัน
วัดไอ้เนี่ยอะไรที่สหงสารามมักกะสัน
วัดพระครูสอน
อืม
มักกะสันนี่ก็คือเขาเป็น ก็อย่างหลวงพ่อสอนวัดมักกะสันใช่ไหมคือพระที่ดังที่สุดในยุคอินโดจีน
สร้างพระชัยวัดพวกเขาเก่งเรื่องพระชัยวัด
อ๋อ
หล่อนู่นหล่อนี่
พระสมัยสงครามอินโดจีนสร้างให้
ไม่คือลูกแกเป็นลูกศิษย์แล้วอาจารย์สารเนี่ยเป็นลูกศิษย์แล้ว
อ๋อ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือหลวงพ่อเกศรนะฮะเป็น พระเก่าแก่ของที่นี่นะครับปั้นจากปูนผสมจาก เกสรดอกไม้นะครับพระประธานองค์แรก สร้างปีไหนนะ
ปี ผมจำไม่ได้ต้องถามพี่เคแล้วเพราะองค์นี้ปี2ปีนี้ ตั้งแต่เดี๋ยวต้องถามพี่เค ผมก็ไม่ได้ ก็อยากให้พระมีรายได้
ครับบรรยากาศข้างในนะครับสวยมาก เสาเป็น เหมือนกับ ผ้าไหมนะฮะ
วอลเปเปอร์
มีลงรักปิดทอง <coughs> ขอหวยองค์ไหนนะ
นี่ไง หลวงพ่อเกศรเนี่ย
แหมหลวงพ่อให้หวยไม่ได้หรอก อันนี้เป็น ท้าววิรูปักษ์ อันนี้ข้างบน เหมือนวัดร่องขุนนะ คล้ายๆยันแมงมุม เต็มไปหมด แล้วคนมาทำบุญนี่คือ มาที่ขึ้นมาบนนี้หรือว่าไปนู่นศาลานู้น
ตรงนี้แต่ถ้าทำบุญศาลา
ศาลาทำบุญ อ๋อ
อันนี้ ก็อย่าว่าเอาไว้ จัดพิธีสำคัญ
อืม
เช่นพิธีพุทธาภิเษก
อืม ฝาผนังก็เป็น พุทธประวัติต่างๆนะฮะ
จะได้เจริญเจริญนะ การงานการนี้มันผ่านมาพ้น มันยัง ถนนหนทางลำบาก เลยมาถางป่าขุดตอมา ทำเป็นวัดเป็นที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์ครั้งแรกนะ มาอยู่ด้วยกัน ครั้งแรกก็ ประจำพรรษา
ครับ
07มั้ง
07โอ้ยผมยังไม่เกิดเลย
ใช่
<laughs> ถ้า07นี่พ่อผมเกิดแต่ผมยังไม่เกิดครับ
นั่นแหละ 07ถนนหนทางยังไม่มีหรอกแถวนี้นะใช้แต่เกวียน
ครับผม
เรื่องรถไม่ต้องไปถามหรอก
อ๋อ อืม
รถเล็กๆนี่หมดสิทธิ์มาไม่ได้
แล้ว 331มีหรือยังฮะตอนนั้น
ยังมันมา09จะมาอยู่ตั้งหลายปี
อ๋อ อ๋อ
09มันส่องกล้องมา010มันทั้งเท ลูกลังแล้วก็ 11เพิ่งลาดยางบางส่วนนะ
เอา แล้วแต่ก่อนนั้นเป็นอะไรครับ331ก็เป็นทางทั่วๆไปเป็นยาว
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ดงป่ามันตรงนั้นไงมันส่องกล้องมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผม
มาครั้งแรกก็ถ่ายในทางอากาศนะทหารก็มาหาฉัน
ครับ อื
โยมมีธุระอะไรเนี่ยบ่ายประมาณเนี้ยบ่าย
ม
2 โมงเข้ามา
ครับ
เขาถือแผ่นนั่นด้วยนะ แผนที่นะ เขาบอกว่า
อืม
เขามากางให้ดูบอกว่าเขาก็ถามว่าตรงนี้ลงไปนี่หนองน้ำใช่ไหมใช่ หนองอีคอกไงเรียกหนองอีคอกก่อนนี้
อ๋อน้องพ่อ
ถ้าฉันบอกว่าหนองอีคอกวัดนี้ก็วัดหนองอีคอกแต่ก่อนนี้วัด ที่วัดนี่มาสร้างใหม่ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยเป็นลูกเนินทรายจะไหลมารวมกันที่นี่
อ๋อเป็นลูกเนินตรงนู้น
ทราย เนี่ยตรงปั๊มที่ทำใหม่เนี่ย
ครับผม
ลูกเนินสูงสุดเลยนั่นน่ะ
ครับผม
นั่นน่ะก่อนนี้มองเห็นนู่นวัดโบสถ์หลวงเลยนะแถวนี้ยังไม่มี
โอ้ สูงสูงมาก
ต้นไม้ใช่สุดยอดยังไงสุดลูกเนินแล้วตรงนั้นน่ะ
สูงมาก ครับผม
นะแล้วก็ ฉันก็บอกว่าที่นี่มันต่ำน้ำก็จะไหลจากทางสูงมารวมกันอยู่ที่วัดนี่แหละ
ครับผม
เรียกว่า ก็เลยบอกว่าเป็นทรายมูล นะ
โอ
ทรายมูลมั้นอยู่นี่ ขาวนี่นะตรงสระนั่นน่ะ
อืม
ประมาณสัก 4-5 ไร่นะตรงนั้นน่ะ ทรายนั้นเลยนะ
ทรายทั้งนั้นเลย
ทรายลึกประมาณ2 เมตรกว่านะเกือบ3เกือบ5เกือบ3 เมตรเกือบ2 เมตรครึ่ง2 เมตรครึ่ง
ก็เลยเรียกว่าวัดใหม่ทรายมูล
ฉันก็เลยบอกว่า บ้านก็มาเกาะอยู่ว่าบ้านใหม่
อื
นะ
ม ครับ
แล้วก็ ชาวบ้านแถวนี้ เขาก็เรียกว่าบ้านทรายมูล นะ
อืม
ก็เลย ขอตั้งชื่อว่า วัดใหม่ทรายมูล
อืม
ที่ฉันรายงานไปนะมันก็ได้ตามนั้น
หลวงปู่ดำ อันนั้นคือเจ้าที่
อ๋อ อัน หลวงพ่อประจำที่บ้าน
อ๋อ
หมู่บ้านนี้
อ๋อ
หมู่บ้านนี้ที่ก็เลยบอกหลวงพ่อดำหลวงพ่อดำ
อืม อืมครับผม
ก็มาอยู่กันตอนนั้นท่านมาอยู่ตรงนู้นนะทางโรงเรียนตรงนู้นนะ มีโคกอยู่
ครับผม
มีโคกก็ท่านก็อยู่สององค์ด้วยกัน <laughs> ผู้ใหญ่พินนั่นแหละ แล้วก็ ออกไม้ข่อยที่ฐานไม้อันขนาดแข็งขนาดนิ้วเนี่ยมันแห้งเยอะในโคกนะ
คือหลวงพ่อองค์หนึ่งที่บวชด้วยกันคือสึกไปแล้ว
สามศึกแล้วไง
อ๋อเป็นผู้ใหญ่
ตอนนี้ออกหมดแล้วก็อายุมากๆแล้วนี่ก็8
อ๋อ
จะ 90แล้ว
อ๋อ อืมครับ
ไป แล้วก็
<laughs>
ฉันก็ เอา จะทำมันเตียนเนาะ
ครับผม
แล้วก็หอเขาอยู่ข้างบนใช่ไหม
ครับ
เนี่ยฉันก็ออกไฟจุดอ้าวหลวงพ่อ ดับเองนะ <laughs> เชื่อไหมแล้วก็ ที่หอเนี่ยครั้งแรกเนี่ยหลวงพ่อนะมุงเป็นยาคานะไม่ใช่ยุงจากนะไม่ใช่มุงทำงี้นะทำเข็มนะทำ มุงจากไอ้มุงยาคา ยาคานี่งอเหลืองมาเลยนะ
ครับผม
ไฟลุกมัน ไฟไม่ลุกขึ้นนะลมก็พัด ลอดไปลอดมาแล้วก็พื้นกับกระดานเห็นไหม
ก็คือ
เราก็บอกเราก็เอาเนี่ยเอาหาไม้สามง่ามเนี่ยแล้วก็ <laughs> ไอ้ จุไม้เข้าไปแล้วไฟมันก็ลุกฮู้ฮู้เราก็ว่าเราก็ไม้แย่เข้าไป ผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วยกันแกก็ไม่พูดอะไรเนาะ
แล้ว หลวงพ่อเกสรนี่คือเห็น
อ๋อ
เกมเล่าให้ฟังอยู่นิดนึง
ตรงนู้นแต่ฉันบวชใหม่ๆนู่นโยมเหียนไงฉันบวชอยู่ทรงธรรม
อ่าวัดใหม่ทรงธรรม
ไม่ใช่
วัดทรงธรรม
วัดทรงธรรม วัดดง ชื่อก่อนวัดดง
อยู่หัวถนน
ไม่ใช่หนองปือนี่แหละ
ตำบลหนองปรือ
อ๋อวัดทรงธรรม
เนี่ยลงจากนี่ไป5 กิโลก่อนนี้
ที่เขาชอบเล่นกลองยาวกันไหมฮะ
จ้านั่นแหละบ้านในปีไง
อืม
สอนไงพ่อไปสอนโยมดำ
ครับ อืม
แก ขึ้นมาอยู่ที่นี่แล้วแกบอกก็ชักชวนญาติโยมว่าให้บอกกับใหญ่ปิงหน่อยผู้ใหญ่ปิงก็บวชเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
บอกว่าผมจะสร้างพระถวายทำพระเกสรให้ใครทำนะให้โยมเหียน
อืม อืม
โยมเหียนก็ไป
อืม
อยู่บ้านอยู่ทรงธรรมกันนะเราก็บวชพรรษาแรกแล้วก็กลางวันเนาะไม่ได้ทำอะไร
อืม ครับ
โยมจะให้ฉันช่วยทำอะไรได้บ้าง เอ้า ท่าน ปั้นอะไรเลย
มีพระสงฆ์
เกศนี่แหลมแหลมแหลม ก้นหอยนะ
อื ม
เนี่ยปั้นจนมือทะลุหมดเลย
ครับผม
เนี่ยฉันปั้นเองนะ ก้นหอยท่านน่ะ
ครับผม
ว่าเอางั้นท่านปั้นเกศกันแล้วกันว่าแกก็ทำองค์ทำอะไรเนาะ
อืม
เอาท่านทำ ปั้นเกศกันแล้วกัน
ครับผม
ท่านก็เลยโยมก็เลยเอามาถวายไว้ที่นี่องค์แรกไงนะเนี่ยเป็นพระปูนนะ
เป็นพระปูนปั้นกับเกสรดอกไม้
ปูน นะ
แล้ว ศาลาตรงนี้นี่คือออกแบบนี่คือยังไงฮะ
อ๋ออันนี้ โยมไปถ่ายมาจากทางเหนือหนู
อืมเพราะว่าผมก็เห็นเหมือนทางเหนือ
ใช่
ใช่ เป็นรูปภาพนะ ที่แรกผมจับที่แรกผมนึกว่าเป็นลงรักปิดทองอันนี้เป็นเหมือนผ้าไหมมากกว่า
เป็นวอลเปเปอร์
ผ้า นะ
วอลเปเปอร์
วอลเปเปอร์เอาแพรมาปิด
ไปเดินทุดงก็07
นะครับ อ๋อฮะ
07ฉันมาขึ้นมาอยู่นี่แล้วไง แล้วก็หน้าแล้งแล้ว เราอยู่ในดงในป่าอยู่องค์เดียวแล้วก็เลยเอา มนต์หลวงตาหลวงพ่อรอดจากวัดใต้ต้นลานที่ว่าหลวงพ่อโทนมาทำกฎให้ไง
อ๋อ
ทำกฎให้บอกหลวงพ่อ ผมไม่มีกฎเข้าเลยนี่ไม่รู้จะเอาที่ไหนไม่มี
เพราะหลวงพ่อรอดเนี่ยเขาอยู่วัดใต้ต้นลานเหรอ
บอก ใต้ต้นลานหลวงพ่อรอด
หลวงพ่อโทนเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ไหนเนิน
นั่นก็อยู่ในกัน
แกก็อยู่ใต้ต้นลานเหรอ
ไม่ก็อยู่ด้วยกันในสมาธิ
ก่อนจะเป็นเจ้าวาดผมก็อยู่นี่
คือ
ครั้งแรกก็อยู่นั่นนะ
ใต้ต้นลาน
คือ
หลวงพ่อโทนอยู่นี่ใต้ต้นลานนี่เอง
เนินสัง
คือ
วัดเนินสังใต้ต้นลาน
คือถ้าไปไกลสุดที่ไหนครับหลวงพ่อ
นู่นอำเภอฝาง เชียงดาว
ถ้ำเชียงดาว
เลยจากดาวไปไงเชียงดาวไปเชียงขวางกันเชียงใหม่ไง
อ๋อ
จังหวัดเชียงใหม่
นี่หลวงพ่อเขาเข้าไปถ้ำเชียงดาว
เดินเดินจาก เริ่มต้นจากนี่
วัดอุทยาน
วัดอุทยาน
อ๋อ
ชลบุรีหลวงพ่ออะไร
นาที
พ่อบุญมาหลวงพ่อลิม
หลวงปู่บุญมา
เอาผมมาในไปขึ้นกรรมฐานที่นั่นน่ะแล้วก็เดินจากนู่นน่ะจากชนมาเดินมาจากชนเลยนะ19 กิโลนะมาพักวัดเกาะแก้วนครสวรรค์ไง
อ๋อ
เพราะอาจารย์แดงที่อยู่นั่นอาจารย์แดงที่เป็นหัวหน้านำไปเนี่ย
ครับผมอ๋อ
คณะนำธุดงค์
ทั้งหมด11 องค์ด้วยกัน
อืม
ไปสุดท้ายเหลือเท่าไหร่3
เหลือส อืม
กลับหมด
เปื่อยหมด ตีนแตกตีนเท้าเปื่อยเดินเนี่ยใส่รองเท้าเลยนะ เขาก็ว่าเดินทางจาก สระบุรีถึงลพบุรี เท่าไหร่20 กิโลหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะประมาณนั้น
ครับผม
จากสระบุรีถึงลพบุรีนะ
อืม
ที่ลิงอยู่นะอะไรพระปางอะไร
จากพระปรางสามยอด
ปางสามยอดที่ตักนั่นเนี่ย
อืม
ไปที่นู่นมัน2 ทุ่มแล้ว
อื
ไปบิณฑบาตไม่ได้นะตื่นมาน่ะ
ม
ไม่มีใครใส่บาตรเลย
ได้กล้วย2 ใบ11 องค์เลยองค์ละ2 ใบ2 ใบแล้วมีโยมคนหนึ่งเขาซื้อกล้วยมา2 หวี
ครับ
แล้วก็เขาก็เอาใส่บาตรนั่นนะว่าผมแกเป็นรังผึ้งเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร รังนกกระเต็นอะไรนะเป็นแผงนี่เลยนะตัดไม่เข้าแกบอกตัดไม่เข้า
ครับผม ครับผม อืม
แล้วแกก็ร้องไปว่า ลพบุรีใจจืดใจดำเหลือเกินตรงนั้น พระธุดงค์มาปักกลดอยู่พระปางสามยอดเนี่ย11 องค์ได้กล้วยองค์ละ2 ใบ2 ใบแกร้องไปงั้นนะ
ครับผม
ไม่ตี 5เขาบิณฑบาตแล้ว อาจารย์บอกว่า
อืม
เราต้องตามกฎ6 โมงได้อรุณแล้วก็ค่อยออกไปข้าวหมดเหลือแต่ขัน
อืม อืม
เนี่ย
ครับผม
ไม่ได้ข้าวเลยนะวันนั้นไม่ได้ข้าวเลยนะ
อืม
แล้วแกก็ร้องไปถึง อ้อมตลาดนะเราก็เดินด้วยกันทั้งหมดอ่ะ11
ครับ
องค์นะ ไม่ได้ข้าวพระองค์หนึ่งได้กล้วยองค์2 ใบ
อืม
พอมาถึงก่อนเราก็ถามอาจารย์ทำไงเฮ้ยลูกตถาคตไม่อดตายก็ทำไงครับ ฉันกล้วยก็น้ำล้างก้นบาตรของฉัน
อื
ไม่อดตายหรอกนะ
ม
ไม่ตายหรอกนะ
อืม
บอกอ้าวลพบุรีแล้วไม่ได้เดินนั่นน่ะ
ครับผม
โยมซื้อตั๋วรถไฟให้นึกว่าจะไป ไง จาก ไปพิษณุโลกใช่ไหม
ครับผมต้องไปต่อลพบุรีและพิษณุโลกได้
ไปที่พิษณุโลกอ่ะอาจารย์ก็จะไปลงทับกิจ งั้นไม่เป็นไรหลวงพ่อมันไปกลางทุ่งนั่นนะไม่มีบ้านมีอะไรหรอกงั้น
อืม
เดี๋ยวนั่งรถไฟเลยผมซื้อตั๋วถวาย ไปลงทับกิจ
อืม
พอลงทับกิจก็ค้างอยู่2
อืม
คืนมั้ง อย่างนั้นนะ ตื่นเช้าบึงบรเพชรใช่ไหมฝั่งตะวันออกใช่ไหมเราปักตะวันตก
ไอ้ ครับบึงบรเพชร แต่ก่อนจระเข้เยอะ
ใช่ก็
ครับ
<laughs> เนี่ยสายอะไรเขาเรียกไหลบัวเนาะ
ไหลบัวครับ
โอ้ เท่าแขนนี่นะ
โอ้ใหญ่มาก
ยาวๆนั่นนะว่าตี 4ก็หาบกันเสียงโอ้แอดโอ้แอดหาบลงไปหาเรือไงท่าเรือน่ะ
ครับผมครับ
ทับกิจน่ะ พอออกจากพิษณุโลกก็ไปนู่น จะไปลำปาง
อืมลำปาง
ไปลำปางก็เลยไปพักอยู่ที่อะไร
วัดหลวงพ่อเกษมเหรอ
สุสานไตรลักษณ์
น่านแพร่ตรงแพร่มันจะแยกกันใช่ไหม นั่นไปปักที่แพร่นั่นแหละ คืนหนึ่ง
แพร่นี่เป็นจังหวัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ก็ได้
พื้นที่เขายาวเลยแคบยาวเลย
เนี่ย
ถ้าเราไปทางเหนือนี่ขึ้นรถนี่ ขับยังไงก็ไม่ออกจากแพร่สักทีมันยาวอะไรขนาดนั้น
เนี่ยท่านไปปักนั่นน่ะ ที่ แพร่ ที่เขาจะแยกไปน่านเนี่ยนะแล้วก็อยู่ในตลาดน่าน
ครับผม
ตื่นเช้ามาก็ ตั๋วรถไฟต่อ
อืม
ไปลำปางไปปักลำปาง
อืม
ไปลงที่ลำปาง ก็ปักลำปางอีก2 คืนมั้งมันไป
อ๋อ
หาหลวงพ่อเกษมไง
อื
สุสานไตรลักษณ์
ม
พบครูบาอาจารย์
หลวงพ่อเกษม
พอฉันเช้าแล้วเดี๋ยวไป
เกษม
นมัสการพ่อเกษมนะปักอยู่2-3 คืนมั้งตรงนั้นแหละ 3 คืนนึงไง3
ครับ
คืนดิ 3 คืนเราจะย้ายกันเราไปอยู่เกินกว่านั้นว่า
อืม อืม
ปักแค่3 คืน
อืม
อาจารย์มาเอ้าเดี๋ยวลำปางเราปักสัก3 คืนนะได้ไปเที่ยวดูตามจังหวัดเขาแล้วก็มาพักกัน
ครับผม
จึงได้ไปหาพ่อเกษมไงพ่อเกษมนี่อยู่ในกอไผ่นะ ฉันไปน่ะ
อืม
มี ศาลามุงสังกะสีอยู่อันเดียวนั่นแหละ แล้วตอนหลังขึ้นไปโอ้โห
ท่านปลีกวิเวก
คนละเรื่องคนละเรื่องเลย
จำไม่ได้เลยว่าเป็นศึกเป็นรามออกที่สำนักที่เขาทำนั่นน่ะหลวงพ่อเกษมตอนนั้นรู้จักแกตายแล้วท่านไปตอนหลังเนี่ยพศ20หรืออะไรท่านไป
อืม
ตอนหลวงพ่อไปวัดยังเงียบกิ๊บเลยพ่อเกษม
ครับผม อืม
ก่อนนี้ก็อยู่ในป่าช้าไง แล้วเอาฝาโลงมาทำเป็น
กุฏิ
ฝากุฏิไง
อ๋อ
เอาไปซ้อนกันในกอไผ่นะแกอยู่ในกลางกอไผ่นะ
อืม
ไผ่ ไม่ไผ่ป่านะแล้วเอาฝาโลงทำเป็น นั่นแล้วก็เอายาคามุง กันฝน
อ๋อ
แต่เราเขาหลวงพ่อแกไม่ได้เหมือนแบบ เหมือนอาจารย์ศักดิ์เหมือนคนนู้นคนนี้ที่ไปเรียนแบบใกล้ชิดอะไร
อืม อืม
นี่คือขอข้อแนะนำ
อืม
น่าจะ มันเสียหรือเปล่าไม่รู้
จุดนี้ก็เป็นจุดที่นะครับ นะให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะฮะของหลวงพ่อนะครับ ก็ใครที่ผ่านมาก็แวะตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆกับ ศาลานะครับ สีทองนะครับ
มีคาถาด้วยนะ อุอากาถาใช้เราไปทำกระไหลเอา
เดี๋ยวยังไงนะฮะที่
รถชนกันที่บางนาตราดเริ่มแรกนะ คู่กรณีเรียบร้อย
อันนี้คือเหรียญรุ่นแรก
เป็นรุ่นแรก
รุ่นแรก
ที่สร้างชื่อเสียงตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ดังมากกัน คู่กรณีเรียบร้อย คนที่แฝง
อืม
รอด
อืม
รถยู่เลยก็คานก็ออกมาก็
เป็นเหรียญทองแดงหรือกระไหลทองฮะ
กระไหลทองแต่สภาพแบบ ใช้อะ
อ๋อ
ถลอกนิดหน่อยอะไร
อันนี้คือเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทวน
ก็ รอดปุ๊บเขาก็ล่ำลือกันหลวงพ่อทวนรุ่นแรก
อืม
มีประสบการณ์แคล้วคลาด
อืม
แห่มาที่วัด
อืม
ไม่มีอ่ะเขาก็ไปหาตามเนี่ยรอบๆเนี้ย
อ๋อ
จาก150ทะลึ่งเลย500-600
อืม ครับครับ
ทะยานทะยานขึ้นไม่ใช่ทะลึ่งขึ้น